วิธีประกอบแบตเตอรี่ใส่สปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ ก็อันนี้ก็จะมาประกอบแบตเตอรี่ใส่สปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ ก็จะประกอบทั้งหมด 3 ก้อนนะ 18 แอมป์ 3.2 โวลต์นะครับ หลักๆก็จะมี อยู่วันนี้นะครับ แบตเตอรี่ 3.2 โวลต์นะครับ 3 ก้อน 18 แอมป์นะฮะ ไอ้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ bms นะครับ ขาดไม่ได้เลยไม่งั้นแบตเตอรี่ของท่านเนี่ยจะเสียไวมากนะครับ สติกเกอร์อันนี้ผมแปะไว้นะครับ ก็ไม่ ลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ รูปแบบการต่อผมต่อแบบขนานนะ ขนานหมายความว่ายังไง ก็คือ บวกเนี่ยวิ่งหากันหมดเลยนะครับขั้วลบวิ่งหากันทั้งหมดเลยต่อแบบ ขนานนะครับ เพื่อจะให้แอมป์ที่สูงขึ้นนะครับ แต่โวลต์ก็จะเท่าเดิมนะครับ แอมป์สูงขึ้นก็คือ ตัว A แหละเรียกว่ากระแสนะครับสูงขึ้น แต่โวลต์ก็คือแรงดันเท่าเดิมนะครับ ก็จะมาใส่สปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ รูปแบบการต่อผมก็จะต่อแบบนี้นะครับ บวกชนบวก อันนี้ก็ต่อแบบนี้นะครับ เพราะว่าสปอตไลท์โซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นแบบแนว นอนนะครับผมเรียกว่าแนวนอนด้วยกันนะครับบางตัวมันก็ใส่แนวตั้งแบบนี้ได้นะ บางตัวก็ใส่ไม่ได้ แต่ผมมันใส่ไม่ได้ไง ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้เครื่องเชื่อมสปอตในการเชื่อมนะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แผ่นนิกเกิลนะฮะ อันนี้ก็ผมก็มาตัดตามความยาวก่อนนะ ตัดปุ๊บว่าผมจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้อยู่วันนี้นะครับ ก็จะตัดออกนะครับ ครับ ก็ ตัดอันนี้ก่อนเลยฮะ แผ่นนิกเกิลนะครับ เพื่อจะ นะฮะ เครื่องเชื่อมสปอตนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องเชื่อมสปอตในการเชื่อมนะ ผมมีอยู่ เชื่อมไปก่อน 2 จุดนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องเชื่อมสปอตก็ใช้ตะกั่วก็ได้นะครับ ทดลองดูว่ามันหลุดด้วยหรือเปล่า มันหลุดหรือเปล่านะครับ ไม่หลุดนะครับ เชื่อมอยู่เลยนะฮะ แล้วก็เชื่อมแนวนี้ผมก็จะเชื่อม ตั้งแบบนี้นะครับ แต่แบบนี้มันบางทีมันขยับได้ เราก็เชื่อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก่อนนะครับ จับก่อน เชื่อมไปก่อนทีหนึ่งนะฮะ แล้วจับนอนนะครับ จับนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมแบบนี้นะมันถึงจะเท่ากัน อันนี้ก็เสร็จละได้ละนะครับ เชื่อมให้ไม่ให้มันหลุดอย่างเดียวนะ พอละนะครับ ก็ถือว่าแน่แล้ว นี่ฮะโอเคครับแค่นี้ก็ได้ละ1ก้อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะหันหัวชนกันแบบนี้นะครับ ก็จะทำแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมก็ตัดมาทำแบบนี้ก่อนนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ เหมือนเดิมครับ ทีนี้เพื่อเอามาทำหัวชนกันแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ใช้หัวแรงบักกี้นะครับแค่นั้นเองนะฮะ ส่วนขั้วลบก็ทำได้เลยนะครับก็เนี่ยฮะอันนี้แปะไว้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับในการ เชื่อมใช้เครื่องเชื่อมสปอตในการเชื่อมนะต่อไปก็จะใช้หัวแรงในการบักกี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ได้ละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปก็คือ หาสายขั้วลบมานะครับ เพื่ออะไรเพื่อเชื่อมต่อตัวนี้นะครับด้านท้ายนะครับ ตั้งไว้ นะฮะใส่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็บักกีใส่ฝั่งนี้อีกทีนึงครับ ติดง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ติดแล้ว แล้วก็ดูนะครับใส่แผ่น ใส่อะไรเอ่ยนะครับ bms นะครับดูขั้วให้เรียบร้อยนะอันนี้ขั้วลบอันนี้คือขั้วบวกนะ ใส่ขั้วบวก ขั้วบวกก็จะใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เพื่อจะใส่นี่ครับขั้วบวกนะมันมีเขียนบอกนะเนี่ย มีเขียนบอกหมดเลยนะ B บวกก็คือแบตเตอรี่นะครับ power ก็คือออกจากแบตเตอรี่ไปนะครับตัว P ไม่รู้ย่อมาจาก power ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ นี่ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้วลบ บักกีมาใส่เลยได้เลยนะ หรือจะใช้แผ่นนิกเกิลก็ได้ครับ เพื่อที่จะมาใส่แผ่นนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ งอลงนะครับ หาอะไรมาลองนะ ถ้าทำไม่ถนัด แบบนี้ก็จะยากหน่อย ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็จะออกมาแบบนี้ ตรงนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนต่อไปก็ใส่สายขาแบตออกนะครับ power สายสีแดงอันนี้ของผมก็ใส่ตรงด้านนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรคุมเรียกว่าอะไรนะ ที่มันคุมแบตเตอรี่อ่ะ สีฟ้าครับ ก็มาคุมได้เลยนะ แต่ผมไม่มีก็เลยไม่ได้คุมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ